สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป IG หรือว่า Instagram สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คลัง IG คลังโพสต์ หรือว่าคลังการถ่ายทอดสดต่างๆ หาไม่เจอหรือว่าหายไป เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเช็คคลัง IG ที่หายไปกันค่ะ อย่างแรกเข้ามาที่แอป IG ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักก็ให้มาที่รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้ ในส่วนของหน้าแก้ไขโปรไฟล์ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน เมื่อเราเข้ามาที่หน้านี้เราจะเห็นแถบคลังตรงนี้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเข้ามาแล้วไม่เจอแถบคลังแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้กันค่ะ ก็หลังจากที่ใครไม่เจอคลังตรงนี้ ให้เรามาที่แถบกิจกรรมของคุณตรงนี้แทนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมา เราจะเห็นในส่วนนี้จัดเก็บแล้วดูและจัดการเนื้อหาที่คุณจัดเก็บให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นคลังสตอรี่ที่เราจัดเก็บมาอยู่ตรงในส่วนนี้แทนนะคะ เราสามารถที่จะเลือก dropdown ตรงนี้ค่ะ เพื่อสลับเป็นคลังต่างๆ เช่น คลังสตอรี่ คลังโพสต์ หรือว่าคลังจัดเก็บการถ่ายทอดสดอะค่ะ แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะดูคลังตัวไหนนะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะค้นหาคลังสตอรี่ที่หายไปของเราได้แล้ว เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะหาคลังสตอรี่ที่หายไปได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ